ถ้าท่านใดยังดูไม่เป็นให้ไปดูข้อที่ 21 เป็นผลขององค์การคำนวณครั้งต่อไปของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2024 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 20 ไปสถิติเก่าของครั้งที่ผ่านมาขอขอบคุณเจ้าของสูตรด้วยครับ